มีกระบวนการในการจ้องทำลายประเทศ ด้วยการทำงานประสานกันระหว่างกระบวนการจากต่างประเทศ กระบวนการของสามกีบและพรรคการเมือง ถ้าจะสังเกตให้ดีมีปรากฏการณ์อยู่ 5 ปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงนี้ ที่แสดงให้เห็นว่าคนเหล่านี้ทำงานร่วมกัน 1. มีการปล่อยเฟคนิวส์ว่าสถาบันเบื้องสูงมีการติดโควิด เพื่อสร้างความปั่นป่วนให้กับประชาชนในประเทศ 2. มีการปล่อยเฟคนิวส์เพื่อทำลายความน่าเชื่อถือของวัคซีนที่รัฐบาลจะนำมาฉีดให้กับประชาชน เพื่อลดความน่าเชื่อถือ 3. มีการจัดอีเวนต์เรื่องการไปฉีดวัคซีนที่ประเทศสหรัฐอเมริกา และมีการไลฟ์สด อย่างน้อยเจตนาก็คือต้องการจะด้อยค่าวัคซีนในประเทศไทย 4. เป็นเหตุการณ์ล่าสุดก็คือ กรณีการปล่อยเฟคนิวส์เรื่องบริษัท a c a p Asset ที่จะนำเข้าวัคซีนของซิโนฟาร์มจำนวน 20 ล้านโดส ซึ่งสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่เป็นความจริงครับเพราะบริษัทนี้เป็นบริษัทพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ แต่ต้องการสร้างความปั่นป่วนในประเทศเท่านั้น และสุดท้ายมีพรรคการเมืองพรรคหนึ่ง ได้เสนอร่างกฎหมายเพื่อแก้ไขพรบกฎหมายอาญา เจตนาก็คือต้องการทำลายความน่าเชื่อถือของกระบวนการยุติธรรม เปลี่ยนการโจมตีกระบวนการยุติธรรมจากกระบวนการยุติธรรมสองมาตรฐานนำไปสู่การโจมตีว่ากระบวนการยุติธรรมที่บิดเบือนกฎหมาย แต่ผมเชื่อว่ายังไงก็แล้วแต่ขณะนี้ประชาชนคนไทยรู้เท่าทันกรณีว่าคนเหล่านี้มีพฤติกรรมของความเป็นคนชั่ว อย่างน้อยก็ยังหลอกได้แม้แต่พวกเดียวกันเอง ผมจึงอยากเรียกร้องไปยังรัฐบาลนะให้ตระหนักรู้เท่าทันทำงานเชิงรุกที่แก้ไขต่อสิ่งเหล่านี้ จุดสำคัญก็คือการทำงานบนพื้นฐานด้วยความซื่อสัตย์สุจริต จะทำให้สามารถประชาชนให้ความร่วมมือและเอาชนะได้ แต่ถ้ารัฐบาลทำงานด้วยความทุจริตคอร์รัปชันสถานการณ์จะเลวร้ายนะและเป็นอันตรายต่อประเทศครับ